อีอะไรตำถาดเหรอ
ตำผัด มา ถือให้อ่ะ
ฮะเอา ไม่ถ่ายรูปเอาเอาก่อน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 ไม่ต้องมึงเอาตั้งมาก่อนเออเดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยวหลังให้ถ่ายมันต้องถ่ายเห็นทุกคนเลยโอเคโอเค
หยุดก่อน
พอแล้วบึงพอแล้วชัดเลยนะ ชัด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  มึงเอาถึงไม่ลูกเอาไหนเอานี่ก่อนใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
วันนะคะ ไม่เป็นไม่เป็นดูหน่อย
อีกไหมถ่ายยังไง
เรื่องกูเลย
ไปชิมดูมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวแบตกูหมดแบตกูหมดแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ไม่ได้มึงต้องไปล้างจานให้เขานะมึง กูจะบอกให้
อย่าพึ่งเอาไว้ก่อนนะ
กูไม่ล้างจานให้นะจะบอกให้ กูล้างไม่ไหวกูเดินกลับเลยนะบอกให้
ไม่จับกับเอามันกินอีกหน่อย
พ่อกินดิ
กินอะไรอ่ะ
เนี่ยส้มตำอ่ะ
กินไม่ได้
ที่จะกลัว
ทีนี้ก็กลัว
มันของสดอยู่จะกินได้ยังไงล่ะแม่มึงจะว่าไง
มะกอกนั่น มันไม่ได้เนื้อสัตว์
มะละกอเนี่ยมันสดจริงแต่มันมีเปลือกไหม
มันไม่มีเปลือก
ถ้าไอ้ที่ปอกเปลือกกินได้ถ้ามันไม่ปอกเปลือกกินไม่ได้
กินเถอะ อร่อย
ไปเถอะ
ไม่ใช่แล้วที่กูไม่กินไม่ได้กลัวอะไรแล้วกูแหยงเข็ม
อ๋อ
ชิบหายโดนจ่อแล้วแหยงเลยแล้ว
เผ็ด
ทุกอย่าง
นี่รถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟฟ้าวิ่งมา
จิตจัด สะใจ
ของจริง เนี่ยอย่างเงี้ยเผลอกินเข้าไปดิ
ไม่ไม่ใส่เลยไม่ใส่
แม่เดี๋ยวจะออกออกแล้วฟัน
ไม่คลิปยาว
แม่จะ
ถ้าไปตัดเอาได้
ออกออกแล้วฟัน แม่
ใช่
เนี่ยฟัน
กับข้าวอ่ะ
เอาแล้วแล้วแล้วจะมาเมื่อไหร่เนี่ยกับข้าวสอง
เผ็ดจัง ข้าวอะไรอีกเหลืออะไร
ลาบ
สั่งลาบไปยังยังไม่มาเลย
ถามเขาได้
นานแล้วเนี่ย
ถามเขาเลยถามมา
อร่อยมากกินได้เอา
โอ้ยไข่กินไม่รู้กินไงแล้วไข่
เอาเอากินดิไม่ประโยชน์นะ
ไข่กินแล้ว
เบื่อ
ทอดไข่เมื่อเช้าด้วยเบื่อ
ประโยชน์
ประโยชน์นะใช่เดี๋ยวกินโอ้โห
เออ
ฮะ
เขาเลยชมพู่หวานเดี๋ยว อืมใช่ใช่รสชาติดี
กินแซลมอน
อืม
ปลาแซลมอน
ของโยต้องปลาดอลลี่
กินปลาเซอร์เจียน
ปลาดอลลี่สุดยอดสุดๆแล้ว อร่อยแซ่บ อืมอร่อย
เผ็ด มามาเหรอ
พอแล้ว